เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาต่อกันเลยแบบปัจจุบันทันด่วนนะฮะข่าวแรกในวันนี้ก็คือ Ghostwire Tokyo ครับ ได้ออกเกม Visual Novel ขึ้นมาครับ ชื่อว่า Ghostwire Tokyo Prelude The Corrupted Case File ครับน่าจะเรียกได้ว่าเป็น Companion Graphic Novel ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวก่อนเข้าเนื้อหาหลักของเกม Ghostwire Tokyo ที่จะวางจำหน่ายปลายเดือนนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องราวเตรียมตัวเองให้พร้อมกับการเจอกับ Ghostwire Tokyo ก็สามารถที่จะไปโหลดเจ้าแอปตัวนี้มาเล่นได้นะ ตอนนี้ให้เล่นฟรีทั้งบน PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ครับ ประเด็นข่าวที่ สอง ของวันนี้ครับ Nintendo Switch Online นะครับเพิ่มบริการใหม่ที่มีชื่อว่า Missions and Reward ครับ มันเป็น achievement ชนิดหนึ่งนะ อย่างถ้าเกิดว่าใครเล่นเครื่อง PlayStation หรือว่าเครื่อง Xbox เนี่ย ก็น่าจะคุ้นเคยกับระบบ Trophy หรือไม่ก็ระบบ Achievement อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ Nintendo เนี่ยเขาไม่ได้จะทำเหมือนกับเล่นเกมนั้นเกมนี้แล้วได้ Trophy และ Achievement แต่เขาจะเป็นกิจกรรม Mission ให้ทำแบบออนไลน์เลยไอตัวกิจกรรมที่ให้ทำเนี่ย ยกตัวอย่างนะ ก็จะมีระบบว่าวันนี้เล่นเกมที่มีระบบออนไลน์สิ วันนี้เล่นเกม Nintendo เอ็น อี เอส สี่ ก็คือตัวเกม Famicom ในตัว service ใน Nintendo Switch Online นะครับ ที่เปิดให้เช่าเล่นเครื่องเกม Super บ้างเกม Famicom บ้างเนี่ยครับ ก็บอกให้ผู้เล่นเนี่ยไปเล่นเกม เอ็น อี เอส สิ อัปโหลด save เกมสิ เล่น demo จาก store สิ ไปโหลด demo มาเล่นสินะครับ ซึ่งเมื่อผู้เล่นทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย พวกเขาก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญครับ ชื่อว่า Platinum Point นะฮะ ให้เอาไปซื้อของมาสร้างอวตารแล้วก็ใช้ในเครื่อง Nintendo Switch ได้ โดยอวตารเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่ามีเป็นรูปรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเป็นตัวตัวนะ แต่ว่าจะมีเป็นชิ้นส่วนประกอบว่ามีเป็นขอบ มีเป็น background แล้วก็มีตัวละครแล้วก็มาจับมาผสมรวมกันได้ โดยที่ background เหล่านี้เนี่ยก็จะมีเป็นธีมด้วยนะครับ ในเดือนนี้เดือนแรกมีนาคมที่เขาเปิดให้บริการเนี่ยจะเป็นธีม Mario Odyssey แล้วก็ Animal Crossing แต่ว่าไม่สามารถที่จะเลือกกรอบอะไรต่างๆ ตัวละครอะไรต่างๆ แบบข้ามธีมได้นะ ถ้าจะเลือก background เลือกขอบเลือกตัวละครจะต้องล็อกตามเกมนะครับ อย่าง Animal Crossing ก็ต้องเป็นธีม Animal Crossing Mario Odyssey ก็จะเป็นธีมของ Mario Odyssey ซึ่งรวมอยู่ด้วยกันเลือกได้เฉพาะใน system ของตัวเองเท่านั้นนะ เป็นระบบที่น่ารักดีนะ โดยพื้นฐานแล้วระบบมันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร มันก็เป็นอะไรที่เห็นได้ทั่วๆไปนะ เครื่องอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่ง พี ซี เขาก็ทำกันได้นะ มีระบบอะไรคล้ายๆกันในลักษณะนี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือด้วยความที่ Nintendo เขาทำเนี่ยระบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งดีขึ้นได้อีกถ้า เขาสามารถเอา point เนี่ยไปทำอะไรที่มันมีความหมายมากขึ้น เช่นว่าเอาไปแลกหรือว่าเป็นส่วนลดสินค้าและบริการต่างๆ เอาไปลดค่าเกมได้ไหม แบบที่เขามีแจก point กันนะ ตอนซื้อเกม Nintendo ก็จะได้ได้เหรียญมาเหรียญทองเอาไปลดได้ไหม หรือว่าเอาไปแลกของที่เป็นชิ้นเป็นอันจริง ๆ ได้ไหมอะไรแบบนี้ ถ้าคนที่เป็น user อยู่ที่อเมริกาเขาก็หรือว่าต่างประเทศนะนะเขาก็คงทำกันได้นะเขามี shop มีศูนย์แลกอะไรกัน แต่เมืองไทยเนี่ยจริง ๆ ก็ไม่มีแหละ <laughs> แต่ก็ได้แต่หวังนะว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันเปิดรูปแบบขยายรูปแบบการให้บริการเป็นอย่างอื่นเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวผู้เล่นมากขึ้นครับ ข่าวต่อไปของวันนี้ครับ เป็นข่าว Elden Ring รายวันนะ เราก็จะรายวันกันไปจนกว่าเกมมันจะหมดกระแสนะ มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ช่องของเขานั้นมีชื่อว่า Super Louis หกสิบสี่ Control Bender หมอนี่เนี่ยเป็นช่องที่ชอบเอาอุปกรณ์แปลกๆนะมา mod มาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็น controller ใช้เล่นเกมครับ ก็แบบเอาหมอนมาทำเป็น controller บ้างละเอาธนูมาทำเป็น controller บ้างละก็ตลกดีนะ แปลกๆดีนะ ล่าสุดครับเขาเอาเกม Ring Fit อุปกรณ์ controller ของเกม Ring Fit ที่มันเป็นห่วงกลมๆเนี่ยเอามา mod เล่น Elden Ring ทำให้เกิดเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Elden Ring Fit ขึ้นมานะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดกันว่ามันเล่นอะไรยังไงใช้งานยังไง อธิบายเรื่อง Ring Fit ก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ Ring Fit เป็นเกมออกกำลังกายของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ออกมาก็น่าจะเป็นปีแล้วล่ะ เขาจะมีใช้อุปกรณ์ Joy-Con เนี่ยต่อเข้ากับ controller ชนิดพิเศษ ซึ่งมันจะเป็นห่วงวงกลมนะ แล้วก็ต้องใช้ออกกำลังกายเพื่อประจนภัยภายในเกม ไม่ว่าจะต่อสู้กับศัตรูใช้การเดินทางไปในที่ต่างๆภายในเกมเนี่ยเขาจะมีท่าออกกำลังกายที่เกี่ยวกับไอ้ห่วงนี้ เช่น ถือบิดเขย่าโยกขึ้นโยกลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะใช้เป็นวิธีการควบคุมตัวละครภายในเกมนะใช้โจมตีใช้ทำอะไรต่างๆ ใช้ชาร์จท่าพลัง ซึ่งมันก็ออกกำลังกายได้ดีเสียเหงื่อดี แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้จริงนะหลายๆคนที่ใช้มาผมเห็นสาวๆหลายๆท่านก็ใช้ในการฟิตหุ่นฟิตร่างกายเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากพอสมควรเลยทีเดียว นายซูเปอร์หลุยหกสิบสี่เนี่ยเขาเอา Ring Fit มา mod นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีอะไรหรือว่าใช้ฮาร์ดแวร์หรือว่าอุปกรณ์อะไรนะ เขาบอกว่าเขาทำให้เจ้าตัว Ring Fit เมื่อประกอบเข้ากับจอย controller ของ Nintendo เนี่ย จอยจะล็อกถ้าคุณไม่ขยับขาครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเดินตัวละครซ้ายขวาเนี่ยขาคุณต้องขยับไปด้วยจริงๆนะครับ คุณถึงจะโยกอนาล็อกแล้วตัวมันถึงจะเลื่อน ถ้าคุณจะ heal คุณต้องย่อตัว squat นะครับอยากจะ heal ทีก็ต้องแข็งแรงครับต้อง squat ทีนึง แล้วก็ถ้าอยากจะโจมตีก็ต้องมีการเหวี่ยงแขนจริงๆนะมันก็ฟังดูก็ยากแล้วก็เวอร์อยู่แล้ว แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แฟน Dark Souls เขาชอบทำกันนะ <laughs> แบบแบบว่าเอา controller แปลกๆ ประหลาดประหลาดทั้งหลายเนี่ย controller กีตาร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเอามาใช้ เล่นเกมกันนะ และที่ฮาที่สุดก็คือปราบบอสได้ด้วยนะ มีวิดีโอที่เขาถ่ายเอาไว้อยู่ใน channel ของเขานะ ว่าเขาปราบบอสได้นี่เดี๋ยวผมจะอัปโหลดเอามาใช้เป็นภาพประกอบในวิดีโอนี้ แล้วก็จะลงลิงก์ของ channel เขาไว้ให้ด้วยไว้ไปดูกันได้นะ ก็มีอะไรตลกตลกน่ารักน่ารักให้ดูกันพอสมควรโดยเลยทีเดียว อันนี้มิยาสกิก็คงจะดีใจหรือไม่ก็ข้นแค้นนะว่าพวกมึงจะหยามหมิ่นเกมกูไปถึงไหนนะอะไรประมาณนี้นะก็น่ารักดีนะจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่น่ารักนะเขาต้องดีใจอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของวันนี้ครับฟิลสเปนเซอร์ได้รับรางวัล Lifetime Achievement จากเวที DICE ครับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะเมื่อได้รางวัลก็มีการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เขาก็ให้ quote ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นแรงบันดาลใจดี ผมก็เลยแปลแล้วก็นำมาฝากกันนะครับ เมื่อมีนักข่าวถามว่าในวงการตลอดอายุงาน สามสิบ ปีอะไรของเขาที่ผ่านมาเนี่ยฟิลมีความรู้สึกยังไงบ้าง เขาบอกว่าเขาภูมิใจกับทีมงานของเขาทุกคนนะ ซึ่งทีมงานเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็ในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเขาคิดว่าเกมจะนำพาแล้วก็หลอมรวมเชื่อมโยงผู้คนให้เข้าหากันมากยิ่งขึ้น และพวกเขาก็จะทำให้เกมเข้าถึงคน พวกเขาในที่นี้หมายถึง Microsoft นะครับ จะทำให้เกมเข้าถึงคนอย่างแพร่หลายมากขึ้น อันนี้เป็นภารกิจเป็นความตั้งใจของตัวฟิลนะครับ มี quote ทิ้งท้ายว่าอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆ ฟิลก็บอกว่าขอให้ทุกคนเล่นเกมกันต่อไป ส่งเสียงกันต่อไป ขอให้เข้าใจพลังของความคิดสร้างสรรค์ พลังของ community ขอให้เคารพผู้สร้างสรรค์ผลงานและผลงานที่ถูกสร้างขึ้น เพราะมันมักจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กันมาเล่นเกมกันให้สนุกเถอะ เกมดีๆออกมาเพียบเลยในช่วงนี้นะ นี่คือสิ่งที่ตาฟิลเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะ เราในฐานะเกมเมอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของ community เนี่ย เราต้องรับรู้แล้วก็เข้าใจบทบาทว่าเรามีหน้าที่เรามีความรับผิดชอบ เรามีเสียงเรามีพลังอย่างไรในการที่จะ feedback กับค่ายเกมว่าเราชอบหรือไม่ชอบเราต้องการหรือไม่ต้องการอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องพูดกันได้นะ อย่าไปคิดว่าตัวเองสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่มีผลเขาไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่ไม่ เขาไม่มีทางรับฟังเราครับ เมื่อมันมีจำนวนมีปริมาณมากพอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมีรายได้มีเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมากพอเนี่ยผมว่าเขาตั้งใจเขารับฟัง เขาอยากจะหาลูกค้าเขาปรับปรุงแก้ไขให้เราแน่นอน แล้วเรื่องผลงานความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูถูกผู้พัฒนานะครับหรือว่าเอาไปใช้ห้ำหั่นกันเป็น console war เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตัวฟิลเองก็น่าจะต่อต้านนะทุกคนเป็นเกมเมอร์ทุกคนรักเกมแล้วก็มาเล่นเกมกันให้สนุกดีกว่านี่คือสิ่งที่ฟิลสเปนเซอร์น่าจะอยากบอกให้กับเกมเมอร์ทุกคนได้ทราบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่สองมีนาคมนะตอนนี้เหลืออีกแค่ตอนเดียวเท่านั้นวันที่สามคิดว่าจะพยายามอัพภายในวันนี้นั่นแหละก็จะได้ทันสถานการณ์กันสักทีนะครับก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Level Up แล้วก็รับชมพอดแคสต์ตอนใหม่ที่ผมทำกับ ดี ไอ ดี ที ซี ด้วยนะครับ ในช่อง The Level Up Show นะครับ ลอง search ใน YouTube ดูได้ แล้วผมก็จะลงลิงก์ไว้ให้ด้วยนะ ก็จะเป็นพอดแคสต์ที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับทีมพัฒนาหรือว่าข่าวสารต่างๆในวงการเกม ซึ่งก็จะเชิญบุคลากรในวงการเกมมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าววันที่ สอง มีนาคมครับ วันนี้ผมสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมไปหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ